ใครส่งจดหมายมา เอ๊ะ มีอานี่ ห้องแต่งตัวน่ะ มาเร็วๆ ฉันมีอะไรจะบอก เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่ หวัดดี
กระซิบหน่อยได้ไหมนะ
หึ
กระซิบหน่อย เอาเรียกกี่โมงอะ
สี่ทุ่มสิบ
เดี๋ยวต่อยไปกระซิบแบบนั้น
อ๋อ สี่ทุ่มสิบนะ
สี่ทุ่มสิบมันเช้าอยู่ปะ
เช้าสิ สี่ทุ่มก็เช้าแล้วนี่ หมายถึงมักเกิลน่ะ
อ๋อเหรอ อืม ไม่คือถ้าพระจันทร์สีเลือดยังอยู่ จะพานายไป ดูอะไรตื่นเต้นอะไปกับฉันนะ
หมายถึงตอนไหนน่ะ
ตอนมืดอะมันจะเช้าแล้วไง
อ๋อ
ตอนเวลา ไปเรียนเสร็จไง
อ๋อได้ได้ คือยังไง คือให้ฉันใส่ชุด
อืม
นักเรียน
ไม่ใช่ไม่
เธอจะไปไหนน่ะ
ก็ไปข้างนอกไงมันต้องแต่งตัวให้มันมืดไง
อ๋อ แล้วเธอมองเห็นเหรอ
เราไปอยู่ด้านล่างก็ได้
ก็อืมก็ใส่ชุดนักเรียนซับไปด้วยไงก็แบบเวลาถึงเวลาเราก็ถอดไงแล้วก็
อ๋อ หมายถึงให้ฉันแต่งเหมือนเธอใช่ไหม
ใส่ อืม เดี๋ยวได้ไปไงตอนกลางคืนอ่ะ
อ๋อ
ฉันเบื่ออยู่ที่บ้านอ่ะ
อ๋อ
อืม จะไปดูน่ะ
เพราะว่าปีที่แล้วฉันไม่ได้ไป
มันมีอะไรนะ
ก็ว่างอยู่แล้ว ไม่รู้จะไปไหน
ผีมั้งไม่
ฮะ
ฉันมี กุญแจนำทางด้วยนะ
เรียกแล้วก็พูด
ฉันไปกับรุ่นพี่เมื่อวานอะที่นายไปเรียนอ่ะ
อ๋อ
แล้วฉันก็มันยังไม่ได้กลับบ้านด้วยซ้
เธอนี่นะ
ำใช่ไง ตอนเมื่อวาน
ไอวิ
เมื่อวานฉัน
อะไร
ไม่ได้กลับบ้านเนี่ย
อ๋อ ไปซนสินะ
ไม่ได้สนซะหน่อยก็อยากไปหาอะไรตื่นเต้น อยากแต่งเหมือนนี้ดิ
แต่ยังไงอะ
ได้ยินปะ
ฉันไม่รู้ว่ามันของผู้ชายมันอยู่เลขอะไรอะแต่ก็ลองเลื่อนดูนะ
กางเกงล่ะ
แต่อย่าลืมถุงมือด้วยนะใส่ถุงมือด้วย
ฮะ เจ็บยัง
กางเกง
หายเจ็บยังอ่ะ
อะไรเหรอ
อันนั้นก็ได้นะเมื่อกี้ เมื่อกี้อืมสีนี้ก็ได้แล้วสีไหนก็ได้สีดำอะ อย่าลืมเปลี่ยนรองเท้าด้วยซ้ำนะ
ชุดที่อะไรเนี่ย เอ๊ะ
เป็นบ้าเลย
ฉันจะไปเรียนแล้วนะ
ไปเดี๋ยวฉันไปส่ง เดี๋ยวฉันรอที่ห้องเพราะฉันไม่มีเรียนแล้ว
อ๋อได้สิ
อืมไปกัน ฉันมัดผมเป็นไงบ้างอะ
อืม ดูเรียบร้อยขึ้นมากเลยนะ
อืมแล้ว ฉันปล่อยอะไม่เรียบร้อยเหรอ
มันก็ ดู เปลี่ยนแนวนะ
ฉันไม่ชอบมัดผมเท่าไหร่อะมันรู้สึกแปลก
แต่ก็ดูเรียบร้อยขึ้นนะ
ๆอืมไม่ต้องมาชมเลย
เอ้าฉันพูดจริง
แล้วฉันปล่อยมันไม่เรียบร้อยตรงไหนล่ะ
ๆฉันก็ไม่ได้บอกว่าไม่เรียบร้อยซะหน่อยฉันแค่บอกว่าแบบนี้เรียบร้อย
อืม เหรอ
ใช่
อันนี้ฉันได้คาถาใหม่มาใหม่ด้วย
คาถาอะไรเหรอ
คาถาเวลาให้นายเต้นไง
ฮะ
ใช่ เวลานายแบบเศร้าหรือไม่ happy เดี๋ยวฉันจะพานายเต้นแค่นั้นเอง
โอ้ ท้องฟ้ามันแปลกๆนะ
ก็บอกแล้วว่า พระจันทร์สีเลือดเนี่ย บอกอยู่ว่าพระจันทร์สีเลือดกำลังเช้าไงตอนเนี้ย
เหรอฉันมองมันเป็นสีชมพูแหละ
ใช่แต่ โอ้ จะบ้า
เรียก พระจันทร์สีชมพูได้ไหมนะ
ไม่ได้นะ
แล้วทำไมล่ะ ก็ฉันเห็นเป็นสีชมพูนี่
โอ้ย เช้าแล้วมันเช้าแล้ว ขอให้ตอนกลางคืนอีกรอบขอให้เป็นพระจันทร์สีเลือดทอง
อ๋อ
ไปเรียนวิชาอะไรอ่ะ
อ๋อแปลงกายน่ะ
กายเหรออ๋ออยู่นู่น
อืม ผมไม่รู้ทางนะครับรุ่นพี่พาผมไปหน่อย
อ๋อได้เลยรุ่นน้องแหม
ไปไปเรียนด้วยกัน
ไม่
เอ้า เรียนเป็นเพื่อนฉันไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
ไปนั่งหลับเป็นเพื่อนฉันก็ได้นะ
เขาก็รู้ดิว่าฉันอยู่ปีสอง
เขาไม่รู้หรอก
เขารู้ทุกอย่างอย่า
คนตั้งเยอะตั้งแยะน่ะ
เพราะฉันเข้าเรียนแปลงกายเขาก็รู้แล้วฉัน ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเขาก็รู้แล้ว
คนเป็นร้อยเขาไม่เรียกเธอหรอก
เรียก
เอ๋
ไม่มีใครต่อแถวเลย
อ๋อคงจะเรียนกันหมดแล้วหรือเปล่าน่ะฉันไม่แน่ใจนะ
แม่ตื่นสายไง
สายตรงไหนนี่มาก่อนเวลาอีกนะเนี่ย
ฉันเห็น เด็กมาเรียนอีกรอบหนึ่งด้วยอะที่อีกรอบหนึ่งนี่เห็นมาต่อแถวเยอะแยะเลยอะ
อ๋อ ก็ดีแล้วนี่อันนี้คนน้อย
โอ้จะบ้า
ๆเดี๋ยวฉันไปดูบอร์ดสักครู่นะ
อืม
ว่านัดกัน
คนน้อยมากเลยเนี่ย
เอาเสี่ยวหมิง เป็นเรียนเบียงกายเหรอ
ไปต่อแถวกัน
นายได้ยินฉันไหม
อะไรนายไปถอดแถวดิฉันไม่เกี่ยว
โอ้เรียนด้วยกันก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้น่ะเดี๋ยวฉันรอข้างนอกไง
โอเคเธอไปหาข้าวกินก่อนก็ได้นะ
ฉันไม่อยากกินข้าว
เอาอยากกินเลย
อยากกิน กินอะไรอ่ะ
เอ้าไม่หิวเหรอ
ไม่หิวน่ะ
โอ้
อืม
แค่มาส่งฉันก็อิ่มแล้วเหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาเปล่านะ โอ้
น้องเขาเข้าไม่ได้ครับเอาผมเข้าไม่ได้
ขอบคุณ
อ่ะปีสามมีเท่านี้เนาะ
What the fuck
1 2 3 4 5 6
ศาสตราจารย์ครับ
7 8 9 10 11ว่ายังไง
ปีหนึ่งเรียนห้องไหนนะครับ
นะปีหนึ่งวันนี้ไม่มีเรียนปีหนึ่งนี่หมายถึงว่ามีเรียนตอน2 ทุ่มนะ เรียนไปแล้ว
อ้าว
ใช่ตารางเปลี่ยนทุกสัปดาห์นะ
อ๋อโอเคนะครับ
ขอโทษนะครับศาสตราจารย์อันนี้ปีสามเหรอครับ
ไม่ใช่ว่าแบบว่า
ปีสาม
กำลังเรียนอยู่โดนเรียกเข้าห้องปกครอง
เธอฉัน ยะ
ฉันได้ยินแล้วน่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบรดอทจำไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะ
ก็บอกจะไปเรียนทำไมก็บอกอยู่ว่ามีคนไปเรียนแล้ว
เอ๊ะ เขาเปลี่ยนตารางตอนไหนนะโธ่เอ้ย
แต่ไม่ดูเหรอเมื่อกี้อันนั้นอ่ะ
หึ
ในบอร์ดอ่ะอันสุดท้ายอ่ะ
มันไม่มีบอกนะในบอร์ดนะ
นี่
ใช่เหรอ
มานี่มานี่
เดินไหวไหมนะ
อันสุดท้ายแล้วนายดูนะ นี่เสาร์ นี่ 20:10ปีสามนายดูหรือเปล่า ปีหนึ่ง สองทุ่มแล้วนะ
ดีชาลอต
นายดู
โอ้ฉันคงไม่ได้เรียนละสัปดาห์เนี้ย
ก็บอกอยู่ว่า นายตื่นสายนี่ ตื่นมาทำไมเนี่ยนายอะ
เออฉันไปนอนดีกว่า
อืมโอเค
ยอ <laughs> ล้อเล่นปะ
ไปนอนสิ
นอนอะไรล่ะ
เอ้า ก็นอนไงตื่นมาทำไม
ว่าจะตื่นมาเรียนซะหน่อยนะ
อ๋อก็ไม่ได้เรียนแล้วไงนอนเกินเดี๋ยวฉันพาไป
ไปสิเธอจะพาไปไหน
ฉันส่งที่บ้าน
ส่งทำไมที่บ้านเพิ่งตื่น ฉันเสียดายนะเอ้าไม่เป็นไรหรอก
มาเดี๋ยวฉันพาไปนอน
เธอเคย ขาดเรียนไหมแต่งกายนะ
อ๋อไม่เลยน่ะเมื่อวานฉันไปเรียนมาแล้วฉันได้กระถางมาใหม่
หมายถึงปีหนึ่งน่ะ
อ๋อฉันไม่ได้เรียนเลยก็เขา เขาแค่บอกว่าถ้าไม่เข้าเรียนแต่เอาคะแนนสอบอะ ก็ได้นะแต่ขอสอบให้ผ่านแค่นั้น ฉันสอบผ่านอะ
เพราะเธอลอกคนอื่นใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่บางคนก็มีคะแนนเก็บอยู่แล้วนี่
ใช่คะแนนเก็บมันต้องเท่าไหร่เหรอถึงจะผ่านนะ
ประมาณ40มั้ง
ฮะ40
ใช่ถ้ารวมสอบด้วยอะ ฉันว่าฉันจะไปเก็บสาหร่ายอะ ฉันจะดำน้ำไป
สาหร่ายเหรอ
อืม สาหร่ายทะเลอะ นายดูฉันด้วยน้ำไหมล่ะ
ฮะเธอจะ
นายว่ายไม่ได้นะ
เอาเหรอ
แบบดำน้ำดำน้ำอะ
อ๋ออ้าวทำไมเธอดำได้
ก็ฉันมีน้ำยานี่นา
อ๋อเธอว่าฉันไม่มีน้ำยาเหรอ
น้ำยาอะไร
เอ้าก็ฉันถามว่าทำไมเธอดำได้ฉันดำไม่ได้
ก็ฉันมีน้ำยาแต่นายไม่มีไง
เธอ อ๋อเธอว่าฉันใช่ไหม
อะ ฮะ
ฮะ
อะไรของนายอะ
อ๋อฉันแกล้งเล่นน่ะ
นายมีน้ำยาเหรอน้ำยาอะไรอะ
ไม่มีน่ะ อุ๊ย นี่
หน้าเหมือนไส้ชะมัด ฉันต้องไปเก็บสาหร่ายเยอะๆฉันจะปรุงยา ฉันปรุงยาหม้อไม่เบิดเอ๊ะหม้อไม่ระเบิดด้วยอะ
อ๋อ
ไงฉันเก่งไหม
เก่งสุดยอดไปเลยนะ
อืมธรรมดา แอคโอความน่ารักทำให้เรายิ้มได้นะ ความซื่อบื้อนี้ก็มีอยู่นะ
เธอเหรอ
ขึ้นมา อะไรนะ
อ๋อไปเลย
เมื่อกี้ใครว่าฉัน
หึ
เปล่านะ อาจจะว่ายน้ำนะแต่นายต้องอยู่ข้างบนนะ
ฮะ
ว่ายน้ำไงว่ายน้ำเล่นอยู่แถวนี้อะ
อ๋อ
นายจะไปอยู่ตรงนู้นล่ะ
ได้ได้ได้
ท่าเรือ
ที่ที่ใกล้ที่สุดก็ได้นะ
เนี่ยตรงเนี้ยข้างหลังอะ
ได้ได้ เธอว่ายน้ำเป็นใช่ไหม
เป็นอยู่มั้ง ก็มา ตอนปีหนึ่งฉันจมน้ำด้วย
อ๋ออ้าวทำไมจมล่ะ
ก็ฉันไปดำน้ำเล่นแล้วก็ลืมหายใจมา ก็เลย ขิด
อ๋อคิดว่าตัวเองเป็นปลาใช่ไหมล่ะ เออ นี่
ดีนะไม่หล่นแต่ฉันหล่น
ใช่
ฉันมานะ
โอเคฉัน
นั่งตรงนี้ก็ได้เนี่ยนั่งดูฉันอะ
อืมเดี๋ยว ได้ได้
ระวังนะ
หืม อะไรวะ มันนานไปปะวะ What?
เอ๊ะอี
นี่ ฉัน
อะไร
เธอไม่โผล่ขึ้นมาบ้างเลยนะ
ฉันมีน้ำยาที่น่ะ
ใช่เธอก็ควรจะโผล่มาให้ฉันเห็นบ้าง
ทำไมอ่ะ
ฉันก็คิดว่าเธอแบบ
ไม่ห่วงเหรอ
ใช่
ฉันไม่ตายหรอก
ฉันก็คิดว่าเธอแบบ โดนปลากินไปแล้วนะ
เอ้ยฉันเก็บมาเยอะเลยอ่ะเก็บเผื่อดีๆทีเดียวอ่ะ
อ๋อ
โอ้ฉันเก็บมาประมาณ100กว่าอันเลยอ่ะอืม นายก็ช่วยเก็บอะไรบางอย่างหน่อย แอคกิโอความน่ารักทำให้เรายิ้มได้น่ะ นายช่วยเก็บดอกไม้หน่อยได้ไหม
อ๋อได้สิ
อืมเอาประมาณสัก50ชั้น50ฉันขอโทษ
เออ
เอาไปยัง
ยังน่ะ
อะกี่อันอ่ะ
อีกเจ็ดน่ะ
โอเค อันนี้อ่ะถอดผ้าคลุมออกด้วย อืม อันนี้ถ้านายเก็บแล้วนายก็ลุกขึ้นมานะ
อ๋อได้เลย
โอเค ระวังตัวด้วย
โอ้โหเกือบแตก
นาย
หืม
ฉันไม่เราจะบอกอะไรให้ถ้าเห็น ต้นไม้มันติดตรงกำแพงนายอย่าไปเก็บนะมันบั๊ก แบบว่ามันจะเก็บแบบเก็บต่อไปเก็บอีกอันนึงไม่ได้เพราะฉันเป็นแล้วไงฉันไปกระพริบตามันอ่ะ
อ๋อใช่มันมีตรงขอบที่ฉันเก็บไปเมื่อกี้น่ะแล้วมันก็เก็บตรงกลางไม่ได้อีกเลยนะ อุ๊ย
มีบื้อ
นี่ถ้าฉันจมน้ำตายจะทำยังไงเนี่ย
ฉันถอนหายใจให้
โอ้
ก็ตายไปแล้วแก
อะไรติดหน้าเธอน่ะ
อะ อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อันเนี้ยฉันอ่ะ
เทาๆอะ
ฝุ่นฝุ่น
อ๋อ
หายยัง
หายแล้วน่ะ ใครส่งข้อความมา โอ้เอโลอีส นายตื่นไหมน่ะตื่นไหมโอ้ ตอบไปก่อนแล้วกันว่าตื่น นี่
ว่าไง
เป็นไงบ้างเก็บได้เยอะหรือยัง
อืมเก็บได้แล้วต้องเก็บสมุนไพรอีก50ไงไอดิโอความน่ารักทำให้เรายิ้มได้น่ะ แต่คนข้างหลังซื้อเบอร์จริง
นี่ฉันได้ยินนะ
ๆไม่ ไม่ถึงว่า หลังบ้าน บ้านนู่นบ้านนั่นน่ะ
หลังบ้านเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อืมเก็บเลย50
เอ๊ะเขามีเรียนหรือเปล่านะ
เข้าได้
เขาได้เหรอ
อืม คนครู
ต้องขอเขาหรือเปล่านะ
นายไปอยู่ตรงนู้นไป ดูฉันดูนะฉันขอบทก่อน
หึ ขออะไรนะ
บทก่อนไง
อ๋อโอเค
อะไรของนาย
ฉันได้ยินไม่ชัดนะ
อ๋อเหรอ
เหมือนจะมีคนส่งข้อความมาอีกแล้วเอโลอีสหรือเปล่า นั่นไง อยู่กับเพื่อนเหรอ เออ ตอบอะไรดีวะ อืม เดี๋ยวค่อยตอบแล้วกัน
นาย
หืม
ยังไม่อยู่
อยู่สิ
ฉันพร้อมปรุง ฉันเอาดอกเดซี่ไม้ไม่หมด
หืมไม่พอเหรอ
ก็ไม่เป็นไร ค่อยมาปรุงใหม่ เป็นไง
โอ
ไม่พลาดสามรอบแล้วนะ
้ สุดยอดไปเลยนะเก่งที่สุดเลย
อืม อืม เก็บกัน อืมนี่ ตามคำสัญญา
โอ้ขอบใจนะ
อืม ค่อยมาทำอีกสามชุด
โอเค
สงสัยน่าจะขาดเออ อืมดอกเดซี่อย่างเดียวแหละเพราะฉันเอามาไม่ครบ
ไปเอาที่ตู้เธอใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้
โอเค เอาปีสองมีวิชาอะไรบ้างที่เป็นวิชาหลัก
ก็เหมือนปีหนึ่งเลย
อ้าวแล้วเธอ บอกไปเรียน ประวัติศาสตร์เวทมนต์
ไม่ใช่สารมืดอะ
อ๋อฉันฟังผิด
แล้วก็หาพูดว่าสารมืดจะไปเรียนอะไร
<chuckles>
นะแล้วฉันก็พูดแล้วคือฉันก็ผิดไง
ก็เธอพูดผิดนะฉันก็ต้องบอกว่าเธอพูดผิดสิ
ไม่นายอะชอบแบบว่าฉันว่าเออจะไปเรียนสารมืดเลยเหรอ เหมือนกวนอะ
ใช่เพราะว่าฉันเคยมีคนพูดกับฉันน่ะ
แล้วมากวนฉัน
ไม่ฉันก็ไม่อยากให้เธอพูดผิดแบบฉันไง
เหรอ
ใช่นี่ฉันเป็นห่วงนะเนี่ย
ไม่ต้องเลยฉันพูดว่าสารมืดตั้งนานและ
เอ้าก็เผื่อบางคนเขาไม่เข้าใจไง เลือดบริสุทธิ์ เอ้า
เดินไปสิ
เออ นี่ เออ
เดินไป
ฉันเปิดประตูให้เธอนะ
เออขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจหรอก
อืมต้องมีคน อะไรนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจหรอก
อืมต้องมีคนพูดว่าพอใช่ไหมล่ะแบบต้องมีคนขอบคุณน่ะ
ใช่ อ๋อ ฉัน ไม่ได้ต้องการอยู่แล้วนะ จะขอบคุณไม่ขอบคุณก็
ทำไมอ่ะ
แล้วแต่เขานะ
เอ๊ะนายเต้นได้หรือเปล่านะ
อ๋อ พอได้นะ
อืม เออตอนนั้นนายได้ไป เออ เออเรียกว่าอะไรนะชมไม่ใช่ชมรมอ่ะมันเป็นวิชา เออสำหรับเต้นรำหรือว่า อะไรนะมารยาทใช่มารยาท
ฉันไม่ค่อยถนัดนะเรื่องมารยาทนะ
เพราะว่าเขาจะสอนเต้นรำด้วยน่ะ
อ๋อ
ของปีหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้ไปเลยนะ
อืมไอ้ถนัดหรือเปล่านะ อืม
พอได้นะ
จริงเหรอ
อืม
อืมโอ้นายก็เก่งอยู่นะ ไหวไหมน่ะ ฉัน
อ๋อ
ดูหรือเปล่านะ
ได้นะ
แบบนี้อะได้หรือเปล่า
โอ้อันนี้ได้นะอันนี้ฉัน
อืม
เต้นบ่อยนะ
ขนาด อ๋อ ใครอ่ะ
หึ
เต้นกับใครเหรอ
ก็กลุ่มเพื่อนฉันน่ะ
อืม
ใช่หลายคนเลยน่ะเขาชอบท่านี้กันน่ะ
อ๋อ เต้นเป็นคู่เหรอ
ใช่เป็นคู่น่ะสลับคู่กันบ้างน่ะ
อ๋อ ดีจังแต่มีแบบเป็นคู่ด้วยน่ะ
ใช่ชายชายหญิงหญิงน่ะ
อ๋อเหรอแบบหญิงหญิงชายประมาณเนี้ย
อ๋อก็มีสลับกันบ้าง คนละ
อืม
2-3นาทีน่ะ
อืม
อืม
สงสัยว่า ฉันคงไม่ต้องเต้นรำกับนายแล้วแหละ
นี่
อะไร
ไม่เป็นไร
เพื่อนไงเพื่อนนายไง
ก็นี่ไงก็ซ้อมกับเธอก็ได้นะ
ซ้อมอะไร
ซ้อมไว้เผื่อ ต้องไปเต้นที่ไหน
อ๋อ แอบเลี้ยวนี่ ไหวไหม ไหวเปล่า
เปลี่ยนท่าได้ไหมนะ
เอ๊ะ ได้น่ะ
หรือฉันจะเหยียบเท้าเธอเอาน่ะ
แต่ก็ต้องฝึกไง อ่ะแบบนี้ล่ะ
อ้อพอได้นะ
ฉันอ่านหนังสือให้
อืมอีกแล้วเหรอ
เฮ้ ก็อ่านหนังสือไง
อ๋อเอาสิ
หนูน้อยหมวกแดง ท้า กระต่ายน้อย
หนูน้อยหมวกแดงท้ากระต่ายน้อย
ก็มันตัวใหญ่ไงเขามีกล้ามด้วยนะ กระต่ายกับหมวกแดงอะ
เอ
นายไม่รู้จักเหรอ
๋
มีวันหนึ่งหมวกน้อยหมวกแดงได้เบ่งกล้ามอยู่ในบ้านออกกำลังกายประมาณ100 กว่ารอบ หนูน้อยหมวกแดงแบบหิวข้าวมากๆเลยน่ะก็เลยไปทำกับข้าวแต่ไม่มีอะไรให้กินเลยก็เลยกินตู้เย็นไป
เอ๋